สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนโอม ชาแนล นะคะ แอบส่องช่างใหญ่นะทำอะไร เสียงน้องตองนะคะ น้องตองบอกว่าส่องดูช่างลกหญ้า โอ้ เอ็ดพอดี
ดูแลต้นไม้เนาะ
โอ้อักมาลกหญ้าเนาะนี่เนาะ โอ้ ต้องดูแลนะคะ วันนี้ สี่โมงเย็นนะคะ
ภาษา ภาษา ไม่ใช่ละภาษา
อยู่นี่ล่ะ
ปะนางบ่ปะนางเฮ็ดบ่ มีซื้อได้ไหม เออให้เอาซื้อน้ำพี่ล้อมาเป็นปะนางเฮ็ดให้ส่งให้ เอฟ ซี เพิ่น เอฟ ซี ต้องการนะ ทีนี้เดี๋ยวจะให้ YouTube ที่ว่างมาทำช่วย งั้นต้นไม้ก็จะไม่โต
เพราะย่าจะแย่ง บ่
เออไม่แย่ง แย่งผลก่อนต้อง ตัดวงจรก่อน ให้หญ้ามันออกน้อยที่สุด ต้นไม้จะน้อยใจ เอาหญ้าถอนหญ้าออกมาให้หญ้าแห้งแล้วค่อยไปคุมโคนอีกทีนึง
ให้เป็นปุ๋ยอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องคุมหน้าดิน จะต้องถอนหญ้าให้ออกเหลือน้อยที่สุด กรรไกรมีไหมเนี่ย กรรไกรตัดหญ้าเห็นไหม
จากอยู่ใส่
เออ ตรงไอ้ปุ๊นั่งปุ๊ปุ๊ปุ๊จ๋า
สนิมบ่
กุญแจกุญแจมาค่ายออก กูได้ขันเขาวะ ไม่ต้องรีบนะเสือนะลำลำเสือลำ
แม่นเล่าไปแต่งตัวแล้วบ่
มีชื่อป่ะล่ะ
น่าจะ
มีชื่อเสือเปล่าลำนะ
มีอยู่มั้ง
ถ้ามีตัดออกซื้อเสือนะ
เอา
ตัดออกให้มันแต่งต้นไม้ มันไม่โตเขาก็โดนลัง
แต่งกิ่งด้วย
เราจะเอาให้มันโล่งให้มันโปร่งขึ้นมาก่อนให้มันเป็นไม้ร่มก่อน
อ๋อ
ต้นไม้อย่างเงี้ยจะให้มันเป็นไม้ไม้ร่ม สูงแล้วก็ร่มเลยทีนี้ก็ ข้างล่างเราจะปลูกพวกพวก ไม้ทรงพุ่มกับไม้ดอก คลุมเพื่อเกิดความสวยงามก็เอาหินนี่เรียง
อืม
แต่งหินนี่เรียงให้มันสวย ช่วงช่วงที่เรา ทำงานประจำปี เอฟ ซี มาเขาจะได้ถ่ายภาพสวยๆ มีอะไรแล้วมีป้าดามี ใครหลายคนขยันอยู่ เอาแม่นั่นมา แม่ลุงวาง
อ๋อ แม่กอง
แม่นะ ประกอง เฮ็ดเก่งได้เราโอ้ยเอาเสียหยาแปดเมื่อมือเอาเมื่อมือเลย เอาไปใส่เสียหยาอย่างเดียว
โอ้
เดี๋ยวเรามาดูก่อนและหลังนะอันนี้ก่อนทีนี้เราดูหลังหลังจากที่ทำเสร็จแล้วมันเป็นยังไง คลิปนี้มีคำตอบ
เดี๋ยวรอดูเนาะ
อ่าเราไปกินข้าวกัน เดี๋ยวค่อยมา
โอ้ before กับ after นะคะ นี่โอ้โห มีก้อนหินด้วย ก้อนหินไว้ตกแต่งเหรอช่าง
เล็กใหม่ๆว่าตกแต่งข้าง
ขุดออกมาจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ไว้ตกแต่งเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ ก่อนถอนแล้วก็หลังนะ โอ้ พี่แอนมาดู
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วป้าดา ป้าเอาแล้ว
เสียมขยัน
เอาแล
อุตส่าห์เอามาไว้นะนี่
้ว เอ้ย
ไปแล้ว
หยอกป้าดานี่ไม่ได้นะช่างใหญ่
เรียกหาป้าดาตั้งแต่ มานั่งอยู่แล้ว
อืม
เปิด
อะไร
เปิดน้ำทิ้งไว้แล้วก็จากไปหายไปไหนไม่รู้คนเปิดน้ำ เออ
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้น
หมอลำซิ่ง
เกิดอะไรขึ้น
ลำดงพี่แล้วลุงเอ้ยดู นางรำหรือนางอะไรเนี่ยลุงเอ้ยดู
ไปแต่งหน้าเป็นดำดงนะ
โอ้โห โอ้โหจับล็อกคอเลยครับพี่น้องดูพี่น้องจับล็อกคอเลยดูพี่น้องโอ้โหดู
เอ
นี
อ เจอ่ล็อกคอแล้ว
ดู อือหือ
โอ้โห
ทำไมดอกนี้สวยจัง
เปรี้ยวนี่ดอกอะไร
ดอก
<laughs>
ลุง ลุง ดอกทอง เนี่ยดอกทอง
ใส่ใส่อีเข้าไปข้างหน้าด้วย
แอดเปรี้ยวมาล็อกคอนะ ใส่ดอกไม้ให้พี่แอนนะคะ
ดอกทอง
ไหนไหนขอซูมสีชัดๆหน่อย
ฮะ
ดอกอะไรเอ่ย
ดอกทอง อย่าห้ามใส่สะอีนะไม่เอานะ
อันนี้ดอกอะไรลุง
ไหน ดอกไม้ อันนี้ใบไม้นี่นี่ใบไม้
น้ำ น้ำดงน้ำดง
อันนั้นดอกไม้
เออ
อืมอืม
เห็นเห็นเสือบอกว่า พากันไปถอนหญ้าว่าสั่นล่ำแล้วสะก่อนจังมาถอนจะเฝ้าถอนเบิด
โอ้ยไม่หมดโอ้ย
อืม
เหลือเยอะ
ถอนเป็นเดือนก็ไม่หมด
บอก
อืม
โอ้
ได้จับเสียมขยันแล้วโอ้ปากเป๋
เสียม เสียมขยันนี่นะไผจับแล้วหยุดบ่ได้เด้อ
โอ้ จับเสียมขยันและหยุดไม่ได้งานนี้
หยุดไม่ได้
โอ้ยเห็ดเพาะมีแต่ดอกใหญ่ๆนี่
โอ
ว้า
โอ
้
้
เพาะ
ดอกใหญ่มาก
กรีดลั่นสวนยอมเลยเห็ดเพาะ
โห
เฮ้ย โอ้ได้หมดถ้าสดชื่น
ฟัน
สงสัยเห็ดเพาะรุ่นนี้คงจะแก่พันปีเนาะ คงจะเคี้ยวไม่ได้
อืม อุ้ยโอ้โหกินสดๆเลย โอ้โห เอ๊ะสงสัยฟันจะหักหมดนะเห็ดเพาะนี่
เอ้าเอ้าเอ้างูตอดวะ
เฮ้ย
น้ำน้ำน้ำ
อืม
ข่อยก็ว่าแล้วว่าหินน่ะมันยังสวยแต่ว่าเอาใบเอามันยากคุมมด
หิน
อืม
สวยแต่ตอนตกแต่งแรงแล้ว พอรดน้ำไปมันก็จมหมด
อืม ใช่มันก็จมหมด
จมหมด มันไม่ใช่ว่า เป็นพื้นแบบนั้นน่ะนะเป็นโล่งๆแบบนั้นมีหญ้าว่านี่มันมีหญ้า
ค่ะเออ
เดี๋ยวเราไปดูน้ำของเราก่อนว่าเป็นยังไง
อืม
นี่นะคะเป็น
เอาเลยดิ
ภาพนะคะก่อนและหลัง
กิจกรรม
ถอนหญ้านะคะ
ยังไม่ถึงล็อก
เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวสวก็จะได้
ก็เบิ้งด้าน
ช่วยช่างนะคะ
ไม่มีไม่มีคำว่าขี้เกียจใน้ตัวช่างใหญ่
โอ ยายาชินั่งแล้วค่ะทุกคน
โอ้โหทำไมใส่ดอกสวยจังเลย
นั่งแล
นั่ง้ให้กำลังใจลุงช่าง
ว
โอ้โหดู
<laughs> ให้กำลังใจ ไม่ได้ไปถอนนะ
ถอนหญ้า ค่อยบอกให้มาถอนหญ้าช่วยกันเด้อ
เห็นดู
อ๋อ
ทำตามได้เด้อ
ดอกใหญ่เลย
บ่ให้ล่ำเด้อ
นั่นนั่น
แย่งอีซี่เด้อบ่ให้ล่ำเด้อ
วันนี้ก็เป็นวันเกิดนะคะน้องน้ำมนต์นะวัน
กะยาดอก
โอ
คล้ายวัน
ตาม
เคค่ะ
เกิด
อยู่แล้ว
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกท่านเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
นะวันครบรอบนะช่างใหญ่บอกว่า บอกว่าอะไร จริงบอก
โอ้ยเขารู้แต่เช้าแล้ว
โอ้รู้แต่เช้าเลยโอ้บิ๊กเซอร์ไพรส์น้องน้ำมนต์นะคะวันนี้
แกล้งแกล้ง
เราจะมีอะไร